เรื่องเล่าสุดอัศจรรย์ พระท้าสู้กับผี ครั้งเมื่อหลวงปู่ตื้อเจอผีเจ้าถิ่น อยากลองของดี ปลุกให้ภาวนา ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ตื้อนั้น จากที่ท่านได้ออกจาริกธุดงค์ไปตามป่าตามเขา ท่านได้ประสบเจอกับวิญญาณภูตผี ปีศาจมากมาย แต่ด้วยบารมีของท่าน ท่านก็ได้โปรดวิญญาณเหล่านั้น แผ่บุญกุศลให้บ้าง แต่มีหลายครั้งที่ท่านได้พบเจอกับวิญญาณมิจฉาทิฏฐิ มาลองดีบ้าง แต่ท่านก็ไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวแต่อย่างใด เมื่อครั้งหลวงปู่ตื้อมาพำนักอยู่ที่พระพุทธบาทบัวปก จังหวัดอุดรธานี เป็นครั้งที่สอง ในขณะที่หลวงปู่กำลังเดินจงกรม เกิดมีก้อนหินตกลงมาจากที่สูงหลายสิบก้อน แต่ตกห่างจากที่เดินจงกรม หลวงปู่ไม่ได้ให้ความสนใจ ยังคงเดินต่อไป ไม่นานก็มีก้อนหินตกมาอีก คล้ายกับถูกปาลงมา คราวนี้ใกล้กับทางเดินจงกรมมากกว่าเดิม หลวงปู่จึงพูดขึ้นดังๆว่า ใครเก่งก็เอาออกมาต่อสู้กันเลย คราวนี้ได้ยินเสียงก้อนหิน ตกลงมาเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนขว้างเข้ามา ในคืนนั้นมีญาติโยมชาวบ้านมารักษาศีลที่อุโบสถด้วยกันห้าคน หลวงปู่ได้บอกให้พระอีกองค์หนึ่งที่ไปด้วยกันให้มาภาวนาอยู่ไกลๆ โยมเสียงก้อนหินก็ตกมารอบๆบริเวณนั้น ตกมาเป็นระยะระยะ มองออกไปรอบบริเวณ ก็เห็นเป็นก้อนหินจริงๆ ถ้าโดนศีรษะใคร ก็จะต้องแตกอย่างแน่นอน สักพักใหญ่ๆ ก็มีเสียงดัง คล้ายกับว่ามีคนออกแรงผลักก้อนหินขนาดใหญ่ กลิ้งลงมาจากยอดเขา เสียงนั้นอยู่ห่างจากที่ที่พระโยม พักพอสมควร หลวงปู่ก็ได้กำหนดจิตดู เห็นมีชายร่างใหญ่ผลักก้อนหินลงมาจากยอดเขาจริงๆ จะด้วยจุดประสงค์อันใด ท่านไม่สามารถกำหนดรู้ได้ ในมุ้งกลดของพระอาจารย์ที่อยู่เป็นเพื่อนโยม ได้จุดเทียนขึ้นสว่างไสว ท่านเฝ้าคอยสังเกตการอยู่ตลอดทั้งคืน ทั้งหลวงปู่และญาติโยมต่างไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย หลวงปู่ท่านก็บอกภายหลังว่า พอนึกถึงคำพูดของท่านพระอาจารย์ใหญ่มันที่ว่า ผีมันปลุกให้ภาวนา แล้วก็มีกำลังแข็งแรงทั้งกายและจิตทุกครั้งไป พอสว่างหลวงปู่ก็เตรียมตัวออกไปบิณฑบาต วันนั้นได้ไปเที่ยวบิณฑบาตที่บ้านติว อำเภอบ้านผือ พอฉันอาหารเสร็จ พระอาจารย์ที่เป็นเพื่อนอยู่ในคืนนั้น ก็เก็บบริขารเตรียมตัวจะย้ายไปอยู่ที่อื่น หลวงปู่ถามพระองค์นั้นว่า ท่านจะไปที่ไหน พระอาจารย์องค์นั้นตอบว่า ผมอยู่ไม่ได้หรอก เพราะตลอดคืนมีก้อนหินตกลงมา จะภาวนาก็ไม่สะดวก หลวงปู่ตื้อจึงแก้ว่า เมื่อสมัยพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเรื่องเวสสันดรชาดก เมื่อพระองค์กล่าวคาถาขึ้นเท่านั้น ก็มีฝนเงินฝนทองตกลงมาเป็นพุทธบูชา และเมื่อมีการแสดงธรรมเวสสันดรทุกวันนี้ พระท่านกล่าวคาถาพันเท่านั้น พุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็โปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นเครื่องบูชาเช่นกัน ก็เมื่อคืนนี้ ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าภาวนาพุทโธ เทวดาเขาก็อนุโมทนาโปรยดอกไม้ทิพย์เป็นเครื่องสักการะบูชา ท่านพระอาจารย์องค์นั้นกล่าวสวนว่า ดอกไม้ทิพย์อะไรกัน เห็นมีแต่ก้อนหินเท่านั้น ก็เรื่องข้าวตอกดอกไม้นั้นเป็นสิ่งที่เห็นด้วยหูด้วยตา และรู้สาเหตุที่มาด้วย แต่นี่ไม่เห็นอะไรเลย ทุกคนที่อยู่ที่นั้นต่างพากันหัวเราะขบขัน แล้วต่างแยกย้ายไปสู่ที่พักบำเพ็ญเพียรของตน แล้วพระอาจารย์องค์นั้นก็กราบลาย้ายไปที่อื่น หลวงปู่ตื้อยังพักอยู่ที่เดิม ตั้งใจว่าจะอยู่ที่นี่ไปก่อน เพราะเพิ่งมาถึงคืนแรก เท่านั้นก็จะท้อใจ เจ้าผีคงจะหัวเราะเยาะเอาว่าเรากลัวมัน และเมื่อคืนนี้เราไม่ได้เจ็บกายอะไร จากการกระทำของมันเลย เพียงแต่มันรบกวนให้เราได้รับความรำคาญเท่านั้นเอง ถ้าหากเราไปอยู่ที่อื่นแล้ว เจอเจ้าที่ที่อื่นอีก ก็ต้องถูกลองดีกันไปเรื่อยไป เราต้องทำความเข้าใจเป็นที่ที่ไป หลวงปู่ตื้อก็พักบำเพ็ญภาวนาอยู่ณที่นั้นต่อไป